ขอบคุณมากมากเลยค่ะสำหรับ
มามาหัว
เจ๊มาดามมาดามแล้วก็มาดามเพียรพร้อมครับ
ขอบคุณครับให้รวยกว่าเก่าเด้อแม่เด้อ
ครับแม่เปียงทีมงานแม่เปียงค่ะขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อ
มันหมานผู้ละหลายเพิ่นน้ำให้พวงมาลัยพารวย
เออโอ้คนได้ส่งได้ลาค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สาธุสาธุค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณแม่แดงเนาะค่ะ มาจาก คุณละบางขอสารเลยมาแม่ ค่ะ
ทางเมืองอุดรพุทธทางสิไปขอนแก่นเอาเอาติดไปเสตนเงินเนาะ
อ่านไปเส้นตรงเงินก่อน
เอาฝากอีกเพลงหนึ่งกันแล้วกันครับอดีตรักกุหลาบแดง สิบสี่กุมภาพันธ์มาพอสายเกินไปผู้ให้อดีตแห่งความรักฟังก่อนกันแล้วกันก่อนสิฟังกุหลาบแดง
ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับมาในน้ำใจด้านหน้าเวทีนะคะเด้อมันมาก็เก่าเด้อแม่เด้อ
เดือนกุมภา มาถึงแล้ว บ่ได้มีวิแวว คนคนนั้น ที่อายส่ง กุหลาบแดงยังมันคง ยังคิดถึงกันก่อนกี่ มาปี นี้ได้ดังเสือ คิดถึงเขาก่อนกี่ เขาเคยห่วมสัญญากัน กุหลาบแดงคือพยาน สิหากัน บ่ไม่ มาแต่เป็นอย่าง ความเอิญ เมื่อความรักจากฝ่ายแฟนคลับที่ภาคเสนอ อดีตที่เคยเคยให้สัญญา เดือนกุมภาพันธ์วาเลนไทน์อายฝากดอกไม้ให้เธอปีกลาย วันนี้ทำไมต้องลืมสัญญา ต้องมีผู้ชายเดินวน ไปห่วงโอ้ปออยู่นา กุหลาบแดงเหี่ยวเฉา คอยเจ้าคืนมา อีกภาวันมาแดง
ยังจำได้น้องว่าไม่รู้สัญญากับพี่ให้ไปแค่ตั้งแต่ปีต่อปีใครมากับพวงอยากอยู่ของคนอาสัญญาอยู่หัวหน้ามันอยู่วันเดือน พายังมาเมือง แต่บางงานคิดถึงคน กุหลาบสีแดงอายให้แทนใจ ก็ใจจำได้ที่อายคนเดิม
แม่เธอเป็นคนหลังที่ใจอยู่กุหลาบแดงที่มอบสู่คนนั้นบ่ลืม
ลงเดี๋ยวเราต้องพบกันแต่ว่าจะ
เป็นผู้ฟังไล่พระสิบสี่กุมภาน้องยา ไม่อยู่โตหรือไม่ลงแสงสีไฟถ้าคนนี้แต่หญิงน้อยใจจะรู้มากมายว่าใครหลงรอ
ให้กันประมาณเรารักกันด้วย ทีนี้ไอ้ที่เราแก่ที่
ไอ้เปิดหัวใจเสียทีไม่มีผู้หญิงคนนั้นกลับมา เมื่อไรจะหมดความรักเมื่อไรจะหมดความรักสิบสี่กุมภาวันวา เดือนมา
ยังจำได้กลับไปได้หมู่ไอ้เป็นได้แต่เสียน้องคงมีบ่ลืม
กุหลาบ หันมาเดินที่ตอนนั้นนะนำกันดอก ที่นางโอ้ น้องคอยเจ้า
ผ่านไปนะคะไปวันนี้นั่งรับ เตรียม เออ อ่าผ่านไปนะคะ อดีรักกุหลาบแดงพร้อมกับ ค่ะสิเป็นครูอะไรอีกอาจารย์
เอาเสียงแค่แทนใจอีกก่อนนะครับ
ค่ะเสียงแค้นแทนใจอีก
ว่าเป็นการสอบพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งนะก่อนใหม่ๆอยู่นะครับอยู่ในครูก่อนสืบตำนานเด้อ ฝากไปในกันแล้วกันก็ไปฟังในช่อง YouTube ของมีผู้หอมหวนเด้อพี่น้องเด้อที่มีลงเย้าสาวสั่นก็มี เพื่อนหน่อยนั่งเมื่อน น้ำตาหล่นบนที่นอนนะครับอยู่ได้หลายก่อน นะครับ
ค่ะขอฝากไว้นะคะ ครับที่
สำหรับนักแสดงทุกท่านบ่บ่ต้องใส่ต้นเงินก็ได้เด้อ
เอ่อนางรำบ่เปื่อนั่ง เอียก่อนเออนางรำบ่ใส่ตัวเงินเดี๋ยวนักร้องสิใส่เอง
หรือบ่ได้อยากใส่ก็ตามศรัทธาก็แล้วกันเอาแน่ทำบุญน้ำแน่
เนาะ ค่ะ
ก็แล้วกัน
อืม ทำบุญไปนั่งนะคะเตรียมต้นเงินไปพร้อมนะคะสิเบิกบุญได้ก็ต้องสะสมสร้างบุญนะคะเนาะค่ะคือปู่เพิ่นบอกเข้าแล้วล่ะ อ่าเสียง
เอาเรื่องนี้ขอนแก่นแค่ก่อนหนึ่งก่อนสิพอกับทีมงานนักแสดงโดยทีมงานตัดต่อครับเสียงแค้นแทนใจครับผมผลงานการแต่งของแม่กู้เป็นผู้แต่งผมเป็นผู้ล่ำ
ก็ได้หมอยืนนี่แหละ เอายืนค่อยได้ได้
ได้ยินข่าวว่าน้องเอ๋ย แล้วคนที่อ้ายหมายปองเดี๋ยวนี้น้องเป็นของเพิ่น แก้มเอ๋ยแก้มเบิ่นเวินลืมเสียงแค้นบักอายเคยวอนไหวกราบผู้เฮา แล้วกลับมาเด้อกลับมากราบเออท่านเท้า เอ๋ย องค์พ่อผู้ศักดิ์สิทธิ์เคยเป่าแขน ลำนำกัน เป็นผู้ขวัญ ถวายก่อน เมื่อนี้น้อง มีแต่เสียงน้องแค้นอายเอาน้ำมาถวายท้าวเวสสุวรรณอันลือสื่อ หรือว่าข้าแต่แทนหรือว่าแน่นอแต่ฟ้า พลาย แม่นบ่มี คุณชายนี้เอ่ยแม่นบ่ลายสายเล่นเพ โอ้ยน้องแฟนอา
ห้ามจกตากัน
ย เสียงแค่ไอ้เป่าแทนใจ บ่อยเมียผู้ใจรักเรื่องตั้งแฟนเก่า ออกพรรษาอ้ายกลับมาน้ำเก่า ที่อ้ายกลับมาบ้านเฮาเมื่อได้ยินข่าวผู้สาวเขาแต่ง
วันนี้ แต่เพียงความรักที่ยังฟังไม่ได้คิดเห็นหน้า อายเอ้ยคงหมดวาสนาที่เราเคยหามากลับทางทุกวัน
จำคำมันน้องสั่งมาสักวันที่เคยเว้ากับพี่ลาละเอ้ยไอ้กลับมาทั้งนี้เสียงแค้นเศร้าของใจ เป่าใส่ไผ่กะบอกเคยใส่เจ้า ถูกหักสัมพันธ์มือนี้มันอกยกเอาแค่ลายลอย ใจไว้ลงลอยตามลมกลับมาหาพบของปู่ สุวรรณ ที่ลูกของเท้า เศร้าของลูกสาวแต่งงาน คงพอจะขอวันวาน คนนั้น
อายเอ้ยเราคงคิดฮอดเจ้าเป็นเวรกรรมเก่าเราเคยสร้างมา ชาตินี้คงหมดวาสนา ได้เจอกันแต่ในวันลางลาถ้ามีชาติหน้าเราคงได้ คู่กัน
ฝันของอ้ายคงเป็นเป็นไม้มาพอไหวองค์ทองทำอย่างน้องจะความเพียงจังออกให้คนมาพบพ่อดังเที่ยวหัน เกิดชาตินี้หักไอ้บ่สมหวังไอ้ก็ยังมาหาเป่าแค่บ่ใจ
เป่าว่าเฮาสามปีถ้าชาติหน้านี้ขอให้เราคู่กันผู้เอ้ยหัวใจศรัทธา อายเอ้ยเคยเป่าแคนวันนั้นท้าวเวสสุวรรณให้บันดาลชาติ
แค่อายองค์พระเวสสุวรรณเคยได้ลำเป็นผู้รำถวายปู่เจ้าเป็นเท่าที่ห้องกัน ชาตินั้นหากว่ามีคำ ผู้โดน บรรดาด้วย
อาผ่านไปยกบักใหญ่หนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับผม
อ่าน้องๆในทีมงานหลายผู้หลายคนมือนี้มารวมบุญนะคะมา ซอยบุญนะคะซอยงานปู่เฮา
ครับผมอีกสามก่อนที่ว่านกอ่อนย่อคู่เดี๋ยวเป็นมาใหม่นะครับ
ค่ะ อ่าขึ้นมาใหม่อีกรอบนึงนะคะพ่อๆกับอาจารย์สมจิตบ่อทองแม่ครูหอมหวนนะคะ
พี่น้องที่ทำบุญกับทำได้เรื่อยๆเมื่อนี้ให้เต็มต้นพอเต็มต้นพอเศร้าล่ำคือกันก็ได้
เสียบได้นะคะเสียบได้ค่ะเดี๋ยวสิรอเบิ่งยอดนะคะ
ให้พี่น้องพ่อผมครับไปคู่หอมหวนในช่วงหลังเด้อต่อไปพอกับทีมงานการแสดง จากทีมงานหลายๆท่านหลายๆชีวิตมอบความสุขให้พี่น้องครับอยู่ที่สบายสุขสุขคนครับพอกันในช่วงหลังครับ
ตัวตัวช่วงแรกพี่น้องนะครับ และช่วงนี้ท่านก็จะได้พบกับ ชาติใดไร้นกสมัครสมาน จะทำการสิ่งใดก็ไร้ผล แต่ชาติย่อยยับอับจน ผู้คนจะอยู่ได้อย่างไร